ตอนที่เขียนการ์ตูนเนี่ยอุปสรรคที่หนักที่สุดก็คือช่วงเริ่มต้นที่เล่าไปแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับ คือกว่าจะเป็นนักเขียนไม่ได้เนี่ยก็คือถ้าเราท้อ เราอะไรเนี่ยมันก็จะแบบ เอ่อ แต่ก็มันเป็นข้อดีนะที่ช่วงที่แบบช่วงแรกๆนี่ผมเจอหนักๆมาเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้เจอปัญหาหนักเลยเพราะเราเจอหนักตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยข้อดีก็คือเหมือนกับพอเราเจอหลังๆมาแบบ โอ้โหเราก็รู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราเคยเจอมาแล้วเนี่ยคุณสมัครกว่าจะได้เป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยยี่สิบสามสิบครั้ง คุณยังสู้มาได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอุปสรรคที่เหลือมานี่มันแบบ คือมันไม่มีอะไรร้ายแรงแล้วไงฮะ มันก็เหมือนคำติคำด่าคำอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้หนักหนาสาหัสแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หลังๆมาแทบจะไม่มีปัญหาอะไรที่มันหนักอกหนักใจเลย มันเป็นปัญหาแล้วก็มันกลายเป็นว่าเป็นอาจจะเป็นด้วยนิสัยส่วนตัวของผมพอเจอปัญหาแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันเพราะอะไร มันเพราะยังไงอะไรเงี้ยเราต้องแก้ไขให้ได้ถ้าแก้ไขได้เนี่ยมันจะแบบ เฮ้ยมันสนุกอ่ะมันมันเราชนะเราเราแก้ไขตรงนี้ได้เฮ้ยตรงนั้นมัน ทำไม่ได้อย่างเช่นว่าทำหาคนแปลไม่ได้อะไรเงี้ยเขาต้องการภาษา เฮ้ยเราจะทำยังไงถึงเราไม่รู้ภาษาก็ต้องไปหาเพื่อนหาครูหาอาจารย์อะไรเงี้ย คือมันมันกลายเป็นว่ามันเป็นความสนุกที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเราได้ท้าทายได้เจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันกลายเป็นแบบ นอกจากครั้งแรกที่เจอแล้วมันไม่มีอันไหนที่ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่ยากเย็นแล้วฮะ ถ้าเป็นเกมที่เด็กเขาเล่นกันช่วงนี้มันก็เหมือนเป็นด่านที่มันต้องเราต้องเจอยากขึ้นยากขึ้นพอยากขึ้นเราก็จะโตขึ้นเราก็จะสนุกกับ กับมันขึ้น แล้วก็ ถ้าจะนับ ปัญหาอุปสรรคจริงๆก็จะมี อาจจะเป็นช่วงหลังๆมา ช่วง สามสี่ ปีมานี้มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องหนังสือ ก็คือหลังๆมาหนังสือจะเริ่มแบบ ไม่มีงานไม่มีอะไรแล้ววงการมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ เด็กเขาจะเริ่มอ่านหนังสือน้อยลง อาจจะไปดูมีทุกอย่างให้น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ มันเป็นไปตามวัยก็คือทุกอย่างเป็นไปตามวัยว่าวันหนึ่งเราเคยเขียนการ์ตูนที่แบบเด็กอ่านสนุกวัยรุ่นอ่านสนุก สไตล์เรามันก็จะเหมือนกับ พวกหนังพวกเพลงทุกอย่างมันก็ต้องล้าสมัยไปตามเวลาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อุปสรรคที่ใหญ่หลวงขึ้นมาก็คือเหมือนกับ เราก็จะเริ่มเป็นคนรุ่นเก่าเป็นนักเขียนเก่าๆหน้าเก่าๆแก่ๆคนหนึ่งที่สไตล์มันจะออกโบราณอะไรเงี้ยสไตล์มันก็จะเริ่มล้าหลังอะไรเงี้ยความนิยมของเด็กมันก็จะ ก็จะน้อยลง แล้วก็สื่อด้วยต่างๆด้วยแล้วก็ นั่นนะฮะจะทำให้เรา ก็ต้องปรับตัวหนึ่งถ้าเราปรับตัวไม่ได้เราก็ต้อง ทำยังไงต้องอยู่กับหาสิ่งใหม่ทำ